สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ จะมาพาเพื่อนๆกินหมูกรอบนะฮะ ขึ้นมาเที่ยวแม่สอดนานๆขึ้นมาเที่ยวทีก็จะพาพวกเขามากินหมูกรอบกันครับผม
อ๋อแต่แค่ตอนที่นคนละกี่ ชื่อว่าชื่อก็ชื่อพวกละได้ตาอ๋อ มาชื่อนะแล้วนุ่มพวกตาบุสุคริมเคนละบาตาบุสสิลุก็
อาเมน
โอ้
เดี๋ยวดูป่ะจะตากันนอนเลย
รสชาติรสชาติ
รสชาติเป็นไง เผ็ดจี๊ดจ๊าด
ทำแล้วไหมเนี่ยว่า
อืม แบกเด้อ
น้ำจี้แบน้ำจี้พับแบ
ว้าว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 
น้ำจี้พับแบเนี่ยเลือเลือแล้วถอนยาอะไรครับ
แม่ดอแม่ดอสัญญาเลยบ่อดีเลยเนี่ยนักบาที่เวสกอละ
น้ำ
นี่มาแบบว่า
น้ำจีพาแบน้ำจีตะเลยเลยถอนยาเลยตลอด
อืม
เราไม่ได้แค่นี้ว่าอ๋อเนี่ยทีวีเราวิ่งมาตอนนี้ตะเลยเลยท่านช้อนยาเลย ปุ้ย
ฟังเสียงฟังเสียง
No way พับแบ
ว่าเออนี่แบบสกอมาลาเซียเลยดอ
กุญ
มีมือมีมือเยอะพวกกันมาเนี่ย
อืม
อืม
ทำอะไรอย่าบอกจริง
อืม
ๆโอ้ย
ไอ้บ้านมือเพื่อนละพอดูอ้อเปียวันนี้ได้บลอแล้ว อร่อย
หมูกรอบ เยอะหมูกรอบนี่ย่อประเทศเชื่อบุญยพ่อเรามีบุญยผัด
อืม
เด้อชมเลยกับเบียร์หรอ
พับพา
หมูท้าโปะ
โฟกัสอะ
ที่ไหนตะกอนวันนี้อยู่ตะกอนได้เปล่าวะเนี่ย
มันอยากดีนะวิดอ จูนู
เยเยตะกอนเนี่ยมีเล็กเจ๊หรอ เจเนี่ยเยอะอยู่หรอมั้งตะกอนตะเคมา A B C D F G H I J
เจเจ
โอ้ยเกี่ยว
อืม กรอบเลยนะ
พอดีบัก อืม ตามุนบอยเดี๋ยวช่วงหมดแล้วก็เอาไปได้เนาะตะเข้ามา
အဖေဖေချူအဘော
ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยอะ
อ่า อืม
โอ้ย
กรอบกรอบ
อืม
หวาน บรรยากาศข้างหลังนะครับ ภูเขาสูงสวยเลย ด้านหลังนี้เป็นเขื่อน เขื่อน เขื่อนที่ชื่อว่าห้วยห้วยลึกไหมเพื่อน ห้วยลึกนะฮะ ห้วยลึก สุดยอด
อืมอืม
ด้านด้านละให้มีก่อยนะ เพื่อน
หืม
มีก่อยนะตะบัมแล้ว
บ้าด
ตะบะตะบัดเลยมีตะบัมแล้วคอยตีเนี่ยบ่
อือหือ
อืม
อือหือ
อืม อืม เต็มปากเต็มคำ อืม
โอ้ยอยู่โอ้ยอยู่
อยู่ <laughs> ไปแล้ว อร่อยเหาะ
ว้า เบลเลย
อร่อยเหาะ โอเค ตอนนี้ก็อิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ขอลามาณที่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเพื่อนผมเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะครับผม ชื่อช่องว่า เอฟ จี Frame นะฮะ ในช่อง YouTube ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับผม